กราบสวัสดีชาวคนรักต้นไม้ครับผมคลิปนี้ก็พบกับช่อง TONI SKILL อีกแล้วครับผม หลังจากที่เราไม่ลงคลิปประมาณสัก เป็นอาทิตย์แล้วครับผม คลิปนี้เราก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆครับมาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันครับผม อ่าคอนเทนต์นี้เราได้ทำการผมครับได้ทำการซื้อโรงเรือนมาใหม่ครับ อยู่ที่ราคาปกติอยู่ที่ห้าร้อยเออ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับลดเหลืออยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับ งบโรงเรือน สี่พันเก้าร้อย บาทเป็นโรงเรือนประกอบนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมครับว่าโรงเรือนงบประกอบเนี่ยโรงเรือนประกอบเนี่ย รูปร่างหน้าตามันจะเป็นไงครับผม ไปกันเลยครับผมช่างกล้อง แต่แต่แต่นี่ครับผมโรงเรือนประกอบของเราครับ อ่าปกติเนี่ยครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอ่อ ห้าพันเก้าร้อย บาทลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย อ่าผมเนี่ยซื้อมาที่โฮมโปรนะครับแต่เพื่อนๆผมก็ทักมาบอกว่าดูโฮมก็จะมีมีไซส์ใหญ่กว่านี้ครับ แล้วก็โฮมโปรพวก โกโบอะไรนี้ก็น่าจะมีนะครับแต่ผมซื้อที่โฮมโปร ลดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับผมโรงเรือนนี้ โรงเรือนนี้ครับ สูงเนี่ยครับ ผมมาสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผมนี่ครับ โรงเรือนนี้สูงสองเมตรนะครับนี่ครับ สูงสองเมตรกว้างสองเมตร ยาวสามเมตรครับผมช่างกล้องมาใกล้ครับ โรงเรือนนี้ยาวสามเมตรนะครับผมนี่ครับแล้วก็จะมีช่องให้เพื่อนเปิดให้อากาศถ่ายเทได้ด้วยครับผมนี่ครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีนี่ครับที่กันแมลงครับแล้วก็สามารถพับ นี้ได้ครับ นี่เป็นไงละเจ๋งไหมล่ะ โรงเรือนนี้เหมาะสำหรับใครครับผม เหมาะสำหรับ มือใหม่ครับที่ไม่อยากจ้างช่างหรือ มีไม่รู้จะทำไงดีอยากได้โรงเรือนที่สะดวกและง่ายครับก็ซื้อมาประกอบได้เลยครับผมนี่ครับเราก็ไม่ต้อง จ้างช่างครับ นี่ครับผมก็ทำให้อากาศถ่ายเทได้ครับโรงเรือนนี้ยาวสามเมตรนะครับเหล็กอย่างดีนะครับผม ช่างกล้องพาไปดูข้างในครับ นี่ครับผมเราก็สามารถเปิดได้สองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็พับได้ครับผม นี่เจ๋งปะล่ะ เขาไม่ได้จ่ายนะครับผมผมรีวิวให้ฟรีครับ นี่ครับโรงเรือนเนี้ยถ้าเราไปไว้กลางแดดแบบโรงเรือนต้นๆอย่างนี้เลยไม่ได้นะครับเราต้องไปไว้พวกใต้ต้นไม้ครับ หรือเอาสแลนปูข้างบนนะครับเนื่องจากถ้าไปไว้ด้นๆแบบไม่มีอะไรปกคลุมเลยมันจะร้อนมากครับเพราะมันเป็นพลาสติกอย่างเดียวครับ แล้วก็สมมติอันนี้มันใต้ต้นไม้ก็ไม่ต้องเอาอะไรคลุมอีกชั้นหนึ่งถ้าที่จริงก็เอาสแลนคลุมอีกชั้นหนึ่งถ้าไว้ข้างนอกครับผม แต่แต่แต่ โรงเรือนนี้ผมประกอบสองคนกับแฟนนะครับถ้าประกอบคนเดียวก็จะยากหน่อยเนื่องจากโรงเรือนมันใหญ่ครับดูครับ ดูเหล็กคุณภาพอย่างดีนะครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับแล้วก็ผมใช้ ใช้เป็นกระเบื้องปูพื้นนะครับผม รองนี่ผมก็เอากระถางต้นไม้ครับ ถ้าเราวางกระเบื้องแนวยาวนะครับมันจะเต็มเลยครับมันจะวางได้แถวเดียว ผมก็วางแนวเฉียงครับเนี่ยครับแล้วแนวรางน้ำมันก็จะวางให้สองฝั่ง ผมก็เริ่มเอาต้นไม้มาวางไว้แล้วครับนี่ครับ อันนี้เป็นกวักพระพรหม กวักพระพรหม ด่างครับผม ทำไมผมต้องเอาพวกกวักพระพรหมด่างมาไว้ในสแลนเออในโรงเรือนที่เป็นพลาสติกด้วยครับ โรงเรือนพลาสติกเนี่ยครับมันดีอย่างหนึ่งเวลามันโดนฝนนะครับ มันจะต้นไม้เราจะไม่เปียกฝนนะครับเนื่องจากมันเป็นสแลนพลาสติกมันก็จะกันฝนครับ ถ้าเราไว้ข้างนอกเป็นสแลนสแลนที่ไม่กันฝนนะครับเป็นสแลนธรรมดานะครับเนี่ยครับใบมันจะช้ำน้ำครับนี่ครับ มันก็จะสวยเสียไม่เสียฟอร์มครับนี่ครับ ถ้าเรามาไว้ในโรงเรือนสแลนแบบนี้ในโรงเรือนเป็นพลาสติกเนี่ย ใบมันก็จะไม่โดนฝนมันก็จะไม่ช้ำน้ำฟอร์มมันก็จะสวยครับ เวลาขายเราก็จะได้ราคานะครับผม นี่ครับผม อันนี้เราก็เริ่มทยอยเอาชายชนครับ ชายชนสามต้นครับเอามาไว้ในตู้เอาไว้ในโรงเรือนของเราครับผมนี่ครับอันนี้เป็นอสงไขยนะครับ อันนี้เป็นบอนสีอสงไขยครับสวยมากเลยครับผม ต้นนี้ก็จะหลายตังค์แล้วครับนี่ครับ นี่ครับผม ฝั่งนี้เราก็จะเพาะ อันนี้เป็นไข่บอนกระดาษด่างนะครับสี่สิบกว่าต้นครับ เอาไว้ในโรงเรือนครับมันก็พอได้เหมือนกันครับ คลิปนี้ครับดูครับความกว้างครับนี่ครับ ก็ไว้ไม้ได้เยอะครับดีนะครับโรงเรือนแบบนี้กันฝนเนี่ย ใบไม่ช้ำน้ำแน่นอนครับแล้วก็ไม้ของเราก็จะสวยครับ คลิปนี้แล้วก็เป็นการรีวิวโรงเรือนแบบสำเร็จรูปครับผมสามารถซื้อได้ที่โฮมโปรครับไม่แน่ใจว่ามีทุกสาขาหรือเปล่าครับผม เหมาะสำหรับมือใหม่แบบที่ไม่อยากจ้างช่างนะครับผมประกอบง่ายแล้วก็ปลูกไม้ด่างไม้ประดับได้เลยครับผม คลิปนี้แล้วก็มารีวิว โรงเรือนกันแบบง่ายๆครับผมใช้งบ สี่พันเก้าร้อย บาทครับผม ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ TONI SKILL ด้วยนะครับผมคลิปนี้ กราบขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ